เดี๋ยวแตะโฟกัสให้หน่อยนะ ตรงเส้นน่ะ มาจ้ะ มาพี่น้องค่ะ เบิ่งมื้อนี้ โอ้ย คืออยากกินปูมากๆ ค่ะ ซั่วปู มื้อนี้แหละกินเส้นอวบใหญ่นะแม่ โอ้โห เส้นอวบใหญ่รอบนี้งานดีมาก เส้นเหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม จัดเด้อค่ะเด้อ เบิ่ง ดูสิ มันเด้งมาก เข้าน้ำเข้าเนื้อแฮง อร่อยมาก นัว ตำซั่วปูแสมกับปูม้า เผ็ดเปรี้ยวหวานนัวจ้ะ ปูสุกทุกตัวนะ ปูแสมกะสุก ปูม้ากะสุกจ้ะ เบิ่งตัวนี้มันใหญ่คักแท้ อร่อยมาก น้ำปลาร้าหอมนัวค่ะ เข้าไปในแบบเนื้อปูเฮาเลย เส้นดีดน้ำดี ปูบ่เค็มเด้อจ้ะแม่จ๋า มันเป็นปูแสมจืดค่ะแม่ หนูไม่ได้ดองนะ แต่หนูต้มสุก แล้วก็มาตำใส่น้ำปลาร้าของหนูนี่แหละค่ะ อร่อยมากแม่ค่ะ นัวๆ เอาเส้นเบิดละติ ใส่เส้นมาหน่อยโพด ใส่มาหย่องหนึ่ง ครับผม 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 The Sun ลูก ครับผม มาหยังบัดนี้ มานั่งนำ อู้ ไป มาเอาลูกมา
ยุ่งเลย
พาเขาแม่ไปเหียก่อน เพิ่นสิเอา The Sun มาให้แม่เบิ่ง The Sun พระอาทิตย์
หายเลยเว้ย
ยาย เส้นอวบใหญ่แซ่บแซ่บ แล้วเหลือไว้ให้แม่อยู่ งานดีดี เหลือแต่ก้านให้กิน อร่อยมาก โอ้ สด รับรู้ได้ทุกอรรถรสที่เจ้าของตำและปรุงลงไปเลยค่ะ แซ่บแฮง นัวแฮง จัดนำกันแซ่บๆ นัวๆ เด้อค่ะเด้อ อร่อยมาก ว่าแต่ตำถืกปากเจ้าของนะ มันแซ่บหมดทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า